สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะคะ ดิฉันก็ขอถือโอกาสนี้นะคะ อวยพรให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ท่านไหนนะคะ เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเดินทางไปเที่ยว ก็ขอให้ระวังนะคะ เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ สงกรานต์นี้เมาไม่ขับนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สงกรานต์นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านของเราสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขสันต์วันสงกรานต์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ我是来自徐工集团的张国栋，负责泰国市场。祝大家宋干节快乐！สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
大家好，我是徐工集团的李廷柱，大家可以叫我 Gary Lee。祝大家泼水节快乐！สวัสดีวันสงกรานต์ครับ。
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ หรือวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับในทุกๆด้าน